กล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมา เล่นฟ้าใสนะครับ ฟ้าใสเลขาส่วนตัวครับ อ่า เป็นยังไงไปดูกัน
ฟ้าใสพร้อมรับคำสั่งแล้วค่ะ
นี่เขาก็ฟ้าใสก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับผมฟ้า <coughs> แต่เขามีความรู้มากมายนะครับ นี่ครับ จะให้ดูข้อมูลความสัมพันธ์ก่อนเลย ผมก็ไม่ได้เล่นมานาน เหมือนเหมือนกับ มัน เหมือนกับเกม Minecraft นั่นแหละครับ ผมก็เพิ่งมาเล่นก็เพราะโอยเพราะว่าเห็นหลายๆคนเขาแคสกันก็อยากแคสมั่ง ก็มีระดับความรักครับสองหัวใจ ความรู้สึกของฟ้าใสก็คือเมฆครับ ห่างเหิน กันจังเลยนะคะ อ่า ก็ไปลองไปดูกันว่า จะเป็นยังไง อ่าตอบเลย สวัสดี สวัส ดี อืม
สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ เมฆ ตอบไปต่อว่า เป็น ไง เป็นไง บ้างอ่ะ ฟ้าใสสบายดีค่ะ พักนี้ฟ้าใสไม่เอ่ยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า ครับ ฟ้าใสนี่ก็จะ อ่า เป็น แชทนะฮะ แชทแบบ เอาไว้เป็น เพื่อเล่นได้นะครับ อ่า จะลองดู ให้ เป่า ยิง ฉุบ วันนี้ก็จะเป็นเล่นเป่ายิงฉุบกับฟ้าใสนะครับ จะมารีวิวเป่ายิงฉุบเฉยๆ นี่ครับ
เป่ายิงฉุบ
เขาก็จะให้ เลือกว่าจะเอาค้อนกรรไกรหรือกระดาษนะครับ มาเราก็มาเลือก อ่ะ เอาค้อนแล้วกัน
<laughs> ฟ้าใสชนะค่ะ
ฟ้าใสชนะเขาเอาบอกว่าเมฆออกค้อนฟ้าใสออกกระดาษอ่าฮะฟ้าใสชนะค่ะ อ่า ต่อไปฟ้าฟ้าใสชนะใช่ไหมต่อไป ก็พิมพ์ว่าเอาใหม่หรือว่าเป่ายิงฉุบนะครับ
เป่ายิงฉุบ
อืม ต่อไปเราก็จะมาเลือกกระดาษนะ นะ
โกงฟ้าใสใช่ไหมคะ
<laughs> แม่ออกกระดาษฟ้าใสออกค้อนแม่โกงใช่ไหมคะ อ่าฟ้าใสก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบขี้งอนอะไรสักหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย